วันนี้พา พามาดูเพื่อนสีโยม เนี่ยเพื่อนสี คุณเหยินคุณเหยิน คุณเหยินว่าไง เขาเป็นสุนัขฟันเหยินไอ้ตัวนี้ขาขาเป๋ป่ะ เหยินนะเหยินขาเป๋ไหมเออ ตัวตัวนี้เขาจะขาเป๋เพราะว่า เขาถูกรถชนมาตั้งแต่เด็กนะโยม เนี่ยเขาจะเป็นสุนัข สัญลักษณ์มงคลโยม เขาจะต้องมาเฝ้าเฝ้าบุญชู มาเฝ้าบุญชูเนี่ยตลอดเวลา วันนี้พามาชมช้างเผือก เป็นช้าง เผือกเป็นช้างมงคล ที่ หลวงพี่เอามา ดูแลเอามารักษาดูแล เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาอ่ะเป็นช้างเผือก มีฟานแล้วก็มีผู้รู้อ่ะมาที่วัดก็เห็นบอกว่าอันนี้คือช้างเผือก เป็นสัญลักษณ์มงคลของช้างเผือกที่มีอยู่ในตัวของช้างเนี่ยห้าประการ โยมจึงเห็นว่าเขาไม่ดุไม่ทำร้าย แล้วก็เป็นช้างเผือกที่ใจดีมาก แล้วก็ฟังภาษาคนเนี่ยเราสื่อสารไปเขารู้เรื่องมากแล้วฉลาดมาก ใจดีมากโยมปกติช้างเนี่ยเขาจะหวงไม่ให้ใครเข้าใกล้ นะเขาก็จะมีเจ้าเหยินเนี่ยเป็นเพื่อน อยู่เป็นเพื่อนโยมแล้วก็ จะเป็นสัญลักษณ์มงคลเนี่ยอยู่ที่ช้างโยมจะมองเห็นว่าถ้ามองอย่างเงี้ยโยมจะมองเห็นว่าเหมือนพระพิฆเนศเลยโยม เพราะโยมเห็นไหมมีงาข้างเดียวเห็นไหม อ่าเนี่ยก็คือเป็น เป็นช้างเผือกมงคลที่เป็นสัญลักษณ์ของพระพิฆเนศ อ่าสาธุสวัสดีครับ